โบว์ ปลอมตัวเป็นสาวบาร์โอบกอดกับหมาก ปริญ สาวบาร์สุดแซ่บ ออกอากาศไปได้แค่ 2 ตอนก็เปรี้ยงปร้างสนุกน่าติดตามแล้วสำหรับละครโรแมนติกดราม่าเรื่อง ใต้เงาตะวันของผู้จัดจริยาโดยวันพุธที่ 5 เมษายนนี้ จะเป็นตอนที่รีน่าโบว์ เมลดา สุศรีต้องการสืบเรื่อง เงื่อนงำการตายของพ่อชายเกม สันติ สันติเวชกุลเพราะไม่เชื่อว่าพ่อฆ่าตัวตาย ก็เลยจะกลับไปสืบในห้องที่พ่อตายแต่เข้าไปในโรงแรมไม่ได้เพราะเพิ่งลาออกจากบริษัท ทางด้านกร หมาก ปริญ สุภารัตน์ก็เลยออกอุบายให้รีน่าปลอมตัวแต่งเป็นสาวบาร์เดินกอดจูบหอมกอดเข้าไปในโรงแรม ตอนแรกรีน่ากล้าๆเกรงๆแต่พอกรบอกว่าอยากให้โดนจับได้หรอ รีน่าก็เลยยอมเล่นละครเต็มที่ยอมให้กรกอดหอมพาขึ้นไปบนห้องโรงแรม ฉากนี้ถ่ายทำกันที่โรงแรมการ์เด้นคลิฟรีสอร์ทพัทยา สาวโบแต่งหน้าจัดใส่ชุดเซ็กซี่ลงจากรถตู้กับหมากก่อนจะโดนหมากโอบเอว เดินกอดหอมเข้ามาในโรงแรมหมากเดินแบบเมาๆโอบกอดสาวโบ ก่อนจะรีบเดินไปเข้าลิฟต์แต่กลัวคนจะสงสัยก็โอบกอดเหมือนจะจูบกันอีก ฉากนี้ใช้เวลาถ่ายทำหลายเทคเพื่อเก็บภาพมุมต่างๆ ติดตามชมฉากสนุกฉากนี้ได้ในละครใต้เงาตะวัน วันพุธที่ 5 เมษายน เวลา 20:30 น.ช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus